สวัสดีครับ ผมนายปิยวัฒน์ Saowaluksanakan มาจากคณะแพทยศาสตร์สาขากายภาพบำบัดนะครับ เลขรหัสนักศึกษา 6710311005 ครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับ The Business Model Canvas นะครับ หัวข้อที่ผมเลือกคือการท่องเที่ยวเชิงบำบัดครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มของผู้สูงอายุราวๆอายุประมาณ 40 ปีขึ้นไปครับ แล้วก็เขาซื้ออะไรจากของผมนะครับ เขาซื้อโปรแกรมการทัวร์รวมที่พัก รวมอาหาร แล้วก็โปรแกรมการนวดครับ เหตุผลที่เขาซื้อก็คือเพื่อดูแลสุขภาพ การท่องเที่ยว ได้เที่ยวภายในตัว แล้วก็ใครมีอิทธิพลต่อเขานะครับ ก็คือตัวเขาเอง แล้วก็ครอบครัว เวลาเขาได้ไปเที่ยวครับ ส่วนเขาซื้อเมื่อไหร่ คือเขาซื้อเมื่อช่วงเวลาที่เขาต้องการพักผ่อน หรือว่ายึดเหนี่ยวจิตใจตัวเองครับ การที่เขาซื้อได้ที่ไหนคือเขาซื้อทางช่องทางออนไลน์ และส่วนเขาจะซื้ออย่างไร พฤติกรรมที่เกิดขึ้นในกระบวนการการซื้อนะครับ เขาจะดูรายละเอียดกับโปรแกรมในการเขาซื้อ 2 กลุ่มตัวอย่างนักท่องเที่ยว เขาซื้ออะไรในกลุ่มนี้นะครับ ก็คือเขาก็จะซื้อเหมือนเป็นทริปการท่องเที่ยว รวมที่พัก อาหาร และบวกกิจกรรมต่างๆ เหมือนการนวดอะไรพวกนี้ครับ เขาซื้อทำไม คือซื้อเพื่อพักผ่อนคลาย ดูแลตัวเอง เพื่อความสนุกสนานของในกลุ่มตัวเองครับ แล้วก็ใครมีอิทธิพล ก็คือกลุ่มที่มีอิทธิพลของเขาก็คือเป็นตัวเขาเอง แล้วก็กลุ่มเพื่อนๆที่ไปเที่ยวด้วยกันครับ ที่ซื้อโปรแกรมในครั้งนี้ เขาซื้อเมื่อไหร่ ก็ซื้อช่วงเวลาที่เขาเวลาผ่อนคลาย ช่วงเวลาที่เขาอยากไปเที่ยว หรืออะไรต่างๆครับ เป็นช่วงการผ่อนคลายรีแลกซ์ของเขาที่เวลาเขามาเที่ยว เขาซื้อที่ไหน เขาติดต่อซื้อทางช่องทางออนไลน์ครับ แล้วก็ซื้ออย่างไร ก็เหมือนกันครับ เขาจะดูโปรแกรมการที่พัก อาหาร กิจกรรมต่างๆที่ได้รับครับ ต่อไปกลุ่มตัวอย่างที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มนักศึกษาที่เล่นกีฬา ช่วงอายุประมาณ 20-22 ปีครับ เขาซื้ออะไรในโปรแกรมนี้ครับ ก็คือบริการนวดเพื่อรักษา แล้วก็พวกบริการบำบัดวารีครับ เขาซื้อทำไม ป้องกันการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อครับ อิทธิพลหลักๆของเขาเลย เพื่อตัวเองครับ ต่อไปเขาซื้อเมื่อไหร่ ซื้อเมื่อหลังเล่นกีฬาเสร็จ หรือหลังแข่งซ้อม หลังอะไรต่างๆครับ เขาจะซื้อที่ไหน ผ่านทางออนไลน์เหมือนกันครับ เขาซื้ออย่างไรเหมือน พฤติกรรมที่เกิดการกระบวนการซื้อก็คือเขาจะดูโปรแกรม เกี่ยวกับการบำบัดวารีบริการนวดรักษาครับ เพื่อให้สอดคล้องกับเขาครับไปกลุ่มที่ 4 คือกลุ่มวัยทำงาน หรือมีกลุ่มวัยทำงานที่มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ซื้ออะไร เขาจะซื้อบริการฟื้นฟูร่างกายโดยนักฟื้นฟูสุขภาพ เพื่อดูแลสุขภาพตัวเองอยู่แล้วครับ เหตุผลหลักๆของเขาเลยในการซื้อก็คือต้องการดูแลสุขภาพ ต่อไปใครมีอิทธิพลของตัวเองก็คือตัวเองครับ แล้วก็ต่อไปก็คือครอบครัวเลยครับหลักๆ เขาต้องดูแลครอบครัว เขาจึงต้องดูแลการต้องการการดูแลของตัวเองด้วยครับ ซื้อเมื่อไหร่ช่วงเวลาหลังเลิกงานครับเขาจะมาซื้อบริการครับ ซื้อที่ไหนช่องทางออนไลน์เหมือนกัน มันสะดวกที่สุด ก็ซื้ออย่างไร เขาจะดูราคาที่สมเหตุสมผลกับ เงินที่เขาได้ในรายเดือนของเขา ต่อไปเป็นสรุป The Business Model Canvas นะครับ แบบเก่าและแบบใหม่ แบบใหม่นะครับ จะเพิ่มเติมจากแบบเก่าก็คือ กลุ่มของลูกค้าที่เพิ่มขึ้นครับ คือกลุ่มของลูกค้านักศึกษา หรือนักศึกษาที่เล่นกีฬาครับ และทุกอย่างก็เป็นเหมือนตามที่คาดไว้เหมือนแบบเก่าเลยครับ ที่กลุ่มลูกค้าต้องการในการซื้อครับ และทั้งหมดนี้ถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณครับ